ไฟดับ น้ำก็ไม่มี ถ้างั้น ก็ออกไปเที่ยวสิ เอ้ย คิดอะไรอ่ะ งั้นเหรอ อ่ะ ไปเพื่อนๆ ออกไปเที่ยวกัน เปิดมาเนี่ยเราก็วางแผนกันก่อนเลยว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับ เราก็วางแผนกันได้แล้ว ว่าเราจะไปที่ ที่ห้างสรรพสินค้านะครับผม แต่ไม่บอกชื่อนะ เขาไม่ได้จ่าย เอ้ย ห้างมันจ่ายไหมเหรอ ช่างมันครับ แต่ว่าเราก็ไปบอกชื่อแล้วกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็แบบอ่ะ ก็ขับรถไปขับรถขับรถ เรารู้สึกหิว หิวข้าว เพราะว่าเรายังไม่กินข้าวเช้า เราก็เลยแวะมากินร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านประจำนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ไว้กินข้าวตอนเช้า เออ
และหลังจากนั้นเราก็ไปที่ห้างกันต่อเลยนะครับผม
ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้างแล้วนะครับผม ไป ข้ามถนนข้ามถนนไป
ตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครับผม ก็รู้สึกหิวขนมก็เลยแวะที่สตาร์บัคครับผม
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สตาร์บัคนะครับผม เรามาพักกินน้ำแล้วก็กินขนมอะไรนิดๆ
กินเค้กกินน้ำอะไรครับผม เพราะว่ามันหิว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเล่นเกม จับตุ๊กตาที่เราเล่นเป็นประจำอยู่แล้ว เวลาเราไปห้างอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ได้เล่นแบบวันจันทร์อังคารทุกวันไม่ใช่อะไรนะครับ เสาร์อาทิตย์เนี่ยเล่นทุกวันเลยครับ มันมันเรียกว่าอะไรวะ เสาร์วันเสาร์ เออเล่นทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับผมอ่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปกินเฟรนช์ฟราย แล้วก็ไปกินเฟรนช์ฟรายไปกิน เอ็ม เค เฟรนช์ฟรายนี่เป็นแบบอาหารว่างอะไรประมาณนี้ ตอนประมาณเรากินประมาณเออบ่ายสองเฮ้ยบ่ายสองเออใช่ กิน เอ็ม เค เที่ยง แต่ผมลืมถ่าย ตอนที่เราไปกิน เอ็ม เค หลังจากนั้นเราก็กลับบ้าน พอเรากลับบ้านปุ๊บ ก็นอน ก็เข้าห้องตามปกติ เหมือนคนทั่วไปครับ หลังจากนั้นผมก็ไปที่ <laughs> ไปที่ตู้เย็น ผมลืมว่าไฟมันดับ เออ ลืมเลย ไม่มีไฟนี่หว่า ผมลืมว่าไฟมันดับ โอ้ ลืมไปได้ไงวะเนี่ย สงสัยน่าจะอยู่ที่ห้างมากเกินไปนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็นอน นอน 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 ใช่ผมครับ ผมนอนตลอดเลย จน ไฟ เปิดแล้วครับ โอ้ เย้ ฮู้ฮู้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ ผมก็เลยเปิดแอร์เลยครับผม ก็คือแบบอ๋อสวรรค์แล้ว คือตอนนี้มันคือสวรรค์ของเราแล้วครับผม ก็คือว่าประสบการณ์แบบนี้ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีดี หรือไม่ก็แล้วแต่คนครับ แต่ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ ยังไม่ที่สุด หรือเปล่า ไม่รู้ครับ แต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับผม อืม ก็ ต้องลองครับผม และสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ ถ้าทุกคนชอบนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม แล้วถ้าผมพูดผิดหรือว่าคลิปนี้อาจจะไม่ให้ทุกคนชอบ ก็ขอโทษด้วยนะครับผม แต่ว่า ทุกคนอย่าเพิ่งปิดคลิปนะ ผมมีเบื้องหลัง ไม่ใช่เบื้องหลังดิ เขาเรียกว่ามีอะไรสนุกๆมาให้ทุกคนดูครับผม เป็นล้างรถอัตโนมัติ เราไปดูกันเลยดีกว่า อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ แต่สำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย แต่อย่าเพิ่งปิดคลิป ผมบอกกันนะครับ สนุกแน่